ตัวนี้จะเป็นอาการคือตัวเครื่องติดนะคะ หน้าจอทัชสกรีนด้านนอกแตกเนาะแล้วก็แบตเตอรี่เสื่อมด้วยตูดชาร์จชาร์จไฟไม่เข้า อันนี้ลูกค้าให้มาทั้งสองเครื่อง ตัวนี้จะเป็นเครื่องที่เปิดไม่ติดแต่จอกับแบตเตอรี่เขาใช้ได้เขาให้ย้ายสลับกันนะคะ ย้ายตูด ย้ายจอ ย้ายแบตมาใส่เครื่องที่เปิดติดเนาะตัวนี้เครื่องเปิดติดแต่ว่าหน้าจอทัชสกรีนเขาแตกเขาก็เลยอยากเอาจอดีนี่มาใส่ ตัวนี้ที่เราเห็นรอยแตกจะเป็นตัว ฟิล์มกระจกเนาะนี่ฟิล์มกระจกแตกแต่ว่าตัวจอติดหรือเปล่าเพราะว่าลูกค้าบอกว่าเครื่องจอติดอยู่แต่บอร์ดใช้ไม่ได้เขาก็เลยจะย้ายนะคะโอเคเดี๋ยวที่ร้านจะย้ายให้เลยค่ะ เราใช้ การติดก็ตามนี้เลยตาม สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง NongYhok Mobile ค่ะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนตามคำสั่งลูกค้าเนาะ <laughs> ย้ายจอย้ายตูดย้ายแบตนะคะจากเครื่องที่เปิดไม่ติดแต่ว่าจอไม่แตกเนาะตัวนี้ก็คือตัวแตกแค่ตัวฟิล์มนะคะฟิล์มกระจกเขาแตกแต่ส่วนตัวเนี้ยเครื่องติดใช้งานได้แต่ว่าหน้าจอแตกนะคะแล้วก็ตูดไม่ค่อยดีแต่ตูดก่อนที่จะเปลี่ยนหยกว่าจะลองล้างดูก่อนเนาะเพราะว่าตูดมันชาร์จเข้าอยู่แต่ว่ามันสายมันหลุดง่ายนะคะเพราะจากการที่เราลอง test ดูเนี่ย เนี่ยคือมันชาร์จเข้าอยู่แต่ว่ามันหลุดง่ายเพราะว่าเราสังเกตเห็นตูดด้านในคือตัวเครื่องสีขาวนะตูดสีขาวแต่กลายเป็นตูดสีดำไปแล้วเดี๋ยวจะลองล้างดูก่อนนะคะถ้าล้างตูดใช้งานได้ปกติเราก็ไม่ต้องย้ายตูดเนาะก็จะย้ายเฉพาะ จอกับแบตเตอรี่นะคะโอเคค่ะเริ่มงานเลยอันนี้เรามาปิดเครื่องก่อนค่ะ คือตัวนี้ก็คือเครื่องเปิดติดนะคะเปิดติดเล่นได้ปกติแต่ว่าแบตเตอรี่เสื่อมจอแตกด้วยนะคะแล้วก็อันนี้คือทั้งสองเครื่องนี้เป็นของลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าเอามาให้เปลี่ยนให้ สำหรับใครที่มีอะไหล่เองนะคะแล้วใส่เองไม่ได้ก็มาให้ที่ร้านเปลี่ยนให้ได้นะคะ ที่ร้านรับเปลี่ยนรับย้ายให้อยู่ค่ะ โอเค นี่เราก็จะมาแกะจอเลยนะคะ อันนี้เครื่องเทสอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่าลูกค้าไม่ได้ให้รหัสหน้าจอเรามานะคะ อืม โอ้แบตเตอรี่บวมจริงๆด้วย แบตเตอรี่กับจอนะคะ โอ้เคยซ่อมกับเราไปเนี่ยเครื่องเนี้ย ปีหกหนึ่ง น่าจะเป็นลูกค้าประจำนะคะ พิจิกาปีหกหนึ่งเคยเปลี่ยนจอกับเราไป อันนี้ลูกค้ามีอะไรมาเองนะคะรอบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเทสจอลูกค้าก่อนเนาะก่อนที่จะย้ายแบตนะคะเพราะว่าแบตอันนี้ก็คือมีไฟอยู่ เรามาเทสของลูกค้าก่อนว่าจอเขาใช้งานได้หรือเปล่าเพราะว่าลูกค้าบอกว่าเครื่องเปิดไม่ติด แต่จอน่าจะใช้ได้นะคะเขาให้มาลองก่อน นี่ก็ลองไปพร้อมๆกันเลย โอ้ย น็อตโดดแล้ว ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะคะ รู้สึกว่า iPhone นี่เวลาใช้ใช้ไปน็อตมันจะหายไปทีละตัวสองตัวเนาะตัวเมื่อกี้นี่มุมนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มีมุมนี้สองอัน อันดับแรกเราจะต้องเทสจอเขาก่อนนะคะ อืม ย้ายไป เพราะว่าเครื่องเปิดไม่ติดไม่ได้ใช้งานนานแล้ว เขาให้เอามาลองจอก่อน โอเคจอติดอยู่นะคะ ทีนี้เราจัดการย้ายแบตรอเลยค่ะ แบตก็ต้องดึงกาวออกก่อนเนาะ จะได้ไม่ต้องงัดให้แบตเสียรูปนะคะ อ๋อ ขาดแล้ว อืม อุตส่าห์พยายามดึงไม่ให้ขาดแล้วนะ อืม ถ้าเราดึงไม่ออกก็ต้องมางัดออกแบบนี้นะคะ กาวเก่ายังเหนียวอยู่ เดี๋ยวไว้ใช้กาวเก่าก็ได้ค่ะ ทีนี้เราก็มาย้ายแบตเข้าในเครื่องนี้เนาะ ตัวนี้จอติดอยู่นะคะ ปุ่มโฮมน่าจะได้ใช้อันเดิมป่ะ เพราะอันนี้มันขึ้นเตือนทัชไอดีไม่ได้ ปุ่มโฮมเดิมเขาน่าจะใช้ได้อยู่นะคะ ก็ย้ายปุ่มโฮมด้วยแล้วกันเนาะ ไหนๆก็ถอดแหละ ระหว่างที่จะย้ายปุ่มโฮมก็เอาแบตออกก่อน ดูซิว่าตัวนี้จะดึงได้หรือเปล่า แต่ตัวเมื่อกี้ดึงไม่ได้เลย พอๆกัน พอใช้เป็นนานๆมันก็เปื่อยเนาะ มันก็จะดึงไม่ค่อยออก ออกแล้วเส้นหนึ่ง อันนี้คือเขาใส่มาถึงสามเส้นเลยนะคะ ที่เราระหว่างดึงเงี้ยเราไม่ค่อยเอา แล้วก็ไอ้กาวตรงนี้ออก เพราะว่าเอาไว้ให้มันติดกัน จะได้ดึงกันออกง่ายๆ แต่มันก็ไม่ง่ายแล้วแหละ มันเริ่มขาดแล้ว ออกมาเส้นเดียวเอง อืม สามเส้นน่ะ เหลืออีกเส้นหนึ่งนะคะ หยิบออกได้เลยถ้าดึงกาวออกได้เนาะ ถ้าดึงกาวออกไม่ได้ก็จะดึงลำบากนิดนึง ทีนี้เรามาดูตรงตูดนะคะ คือใจก็อยากให้ใช้ตูดเดิม เพราะว่าน่าจะแบบพวกฝุ่นมันอุดนะคะ เนี่ยนี่ให้ดูก่อน พวกที่ชาร์จไม่เข้า iPhone ให้สังเกตดีๆ ส่วนมากจะพวกเศษผ้าในกระเป๋ากางเกงเราแหละที่เข้าไปอุดเวลาเราเสียบสายชาร์จเนี่ยค่ะ เห็นไหมก้อนมาเริ่มเลยเนี่ย เจอก้อนนี้เข้าไปสายชาร์จนี่หน้าสัมผัสนี่เข้าไม่ถึงเลยนะเนี่ย แต่ว่าจะใช้อุปกรณ์พวกนี้แงะได้ก็คือเราถอดต้องถอดแบตออกก่อนนะคะ นี่ไม่งั้นลองใช้เป็นพลาสติกเนาะหรือไม่ก็ไม้จิ้มฟัน แต่ถ้าทำไม่เป็นก็ระวังมันหักคาเนาะ นี่ค่อยๆถอด คือตูดมองไม่เห็นสีเลยอะ คือตูดปกติเนี่ยเราส่องลงไปมันจะเห็นสีขาวไง อันนี้สีขาวหาไม่เจอเลย เดี๋ยวต้นบัตรล้างนิดนึงเนาะ ใส่น้ำยานิดนึง เจอก้อนนั้นเข้าไปก็ สายชาร์จเข้าไม่ถึงแล้ว มันจะค้ำอ่ะ เวลาเราชาร์จอ่ะ แล้วก็ทำให้สายเข้าไม่ถึง พอสายเข้าไม่ถึงปุ๊บเนี่ยตูดก็จะเสียแหละ คือตูดถ้ามันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างอย่างนี้แนะนำให้ล้างก่อน นอกจากว่าตูดที่เขาจะเปลี่ยนก็คือไมค์ไม่ดัง ไมค์ขาดพวกนี้ถ้าไมค์ใช้ไม่ได้พวกนี้มันต้องได้เปลี่ยนเพราะว่ามันล้างไม่ได้ นะคะ ไม่ก็อาการอีกอาการหนึ่งที่เขานิยมเปลี่ยนตูดกันก็เพราะว่าแพสมอค้างนี่ถ้าแพสมอค้างก็ต้องได้เปลี่ยน หรือไมค์ไม่ดังก็ต้องได้เปลี่ยนแต่ถ้าตูดไม่เข้าเนี่ยแนะนำให้ล้างก่อนก่อนที่จะเปลี่ยนนะคะ อันนี้สำลีมีน้ำยาอยู่นะที่หยกเอามาใส่เนี่ยให้ให้ดูสำลีสีขาวตอนเข้าไปออกมาสำลีจะเป็นสีอะไร เพราะว่ามันดำมาก นี่ <laughs> จะเข้าไปสีขาวนะออกมาเป็นสีเดียวกันกับนี่เลยเนี่ยเห็นไหมเริ่มเห็นตูดเริ่มเห็นสีขาวแล้ว สีขาวเราเริ่มมาแล้ว โอเคทีนี้ก็เท่าๆกันแล้วกับตัวเดิมนะคะ เพราะว่าตูดมันชาร์จได้ดีอยู่เราก็ไม่อยากให้เปลี่ยนเนาะ แต่ว่ามันจะหลุดง่ายดันดึงเข้าออกบ้างเด้งๆอยู่อย่างเงี้ย ก็เลย ไม่เปลี่ยนใช้ทำความสะอาดไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะลองชาร์จใหม่อีกทีหนึ่งว่ามันล็อกสายปกติดีหรือเปล่าอันนี้เริ่มเห็นสีขาวแล้วเนี่ยส่องเห็นแล้วตอนแรกโอ้โหนี่เจอก้อนนี้เข้าไปเนาะเนี่ยเศษพวกนี้ แล้วก็แข็งๆด้วยนะเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาสำลีเข้าไปล้างดูเนี่ย ทีนี้เรามาย้ายปุ่มโฮมให้เขาก่อนเนาะเพราะปุ่มโฮมตัวนี้สแกนไม่ได้ นะคะก็เลยใส่ปุ่มเดิม อืม น็อตตรงปุ่มโฮมข้างนี้ไม่มีมานะคะ เดี๋ยวจะย้ายตัวนั้นใส่ให้เนาะ iPhone น่ะน็อตมันสั้น เวลาเราใช้ใช้งานนานๆเวลามันหลุดมันหายไปเงี้ยมันก็อยู่ในตัวเครื่องเราอะแหละ บางทีถ้า ปุ่มมันกดไม่ลงก็ส่วนมากปุ่มมันจะหายนะคะน็อตปุ่ม น็อตด้านล่างเนี่ยเห็นไหมขนาดยังไม่ทันจะหมุนเลยมันไม้ขึ้นมาครึ่งนึงแล้วเนี่ย อืม โอเค ตัวแบตเตอรี่ตัวแบตเตอรี่มันมีกาวเก่าอยู่เนาะ กาวเก่าก็ยังเหนียวอยู่นิดนึงก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยน อ่า นี่เราจะมาลอง test ชาร์จดูเนาะ ว่าชาร์จได้ปกติหรือเปล่า ดูน็อตมันสั้น <laughs> น็อตมันเล็กเล็กน็อตไอโฟน อืม สแกนได้เนาะเมื่อกี้ปุ่มตัวนี้ที่เป็นของจออีกอันหนึ่งมันจะสแกนไม่ได้ อันนี้เรามาดู ตัวตูดชาร์จนะคะ โอเค เมื่อกี้งอกแงกงอกแงกหน่อยก็หลุดแล้วอันนี้ล็อกแน่นแล้วนะคะอันนี้แบตเต็มร้อยอยู่ค่ะ นี่นะคะ ใช้งานได้อยู่ค่ะอันนี้ก็ประกบใส่น็อตเรียบร้อยแล้วประกบฝาหลังไอ้ประกบจอได้เลย ล่าสุดประกบฝาหลังแล้ว แม่ค้าเริ่มจะงงแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น็อตตูดค่ะ แค่นี้เราก็ได้ใช้ตูดเดิมเนาะแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เรียบร้อย ตัวนี้ก็ประกอบคืนนะคะ อันนี้ใครที่ว่ามีเครื่องเปิดไม่ติดบางทีก็อย่าเพิ่งทิ้งเนาะเอาอะไรเดิมมาเช็คก่อนก็ได้ค่ะ โอเคแบตตัวนี้ก็จะบวมนิดนึงนะคะ อันนี้ประกบคืนลูกค้าค่ะ ฝั่งหนึ่งก็จะไม่ค่อยลงแล้ว <laughs> เพราะแบตมันบวมลูกนี้ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานได้ค่ะ ส่งงานได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube NongYhok Mobile ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ